ท่านผู้ชมฮะดูความคืบหน้าคดีของหมอแอร์ก่อนเลยหลังจากที่มีข่าวมาตั้งแต่วันอังคารนะครับเมื่อวานวันพุธเนี่ยก็มีความคืบหน้าหลักๆคือนำกำลังเข้าไปตรวจสอบคลินิกเพิ่มเติมอีกสิบเอ็ดคลินิกนะครับที่คาดว่าอาจจะไปเชื่อมโยงกับยาที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทนะฮะรวมถึงก็ได้แถลงอย่างละเอียดเลยนะฮะเกี่ยวกับคดีนี้นะครับท่านผู้ชมเมื่อวานตั้งโต๊ะกันความร่วมมือของหลายหน่วยงานนะฮะทั้งตำรวจทั้งสาธารณสุขโดยพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยนายธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมพันตำรวจเอกแพทย์หญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลและพวกเนี่ยนะฮะที่เป็นขบวนการรวมแล้วเจ็ดคน
อืม ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ลักลอบขายยากลุ่มวัตถุออกฤทธิ์ทางประสาทนะฮะในประเภทสองและสี่หรืออีกชื่อหนึ่งเนี่ยเรียกว่ายาเสียสาวโดยไม่ได้รับอนุญาตของกลางที่ไปยึดได้ในแฟลตตำรวจ ตรงข้างๆวิลล่าอาลีลึกเข้าไปเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อย เม็ด ส่วนการสืบสวนขยายผลท่านผู้ชมฮะเอาแบบนี้ก่อนเลยคือการแถลงเมื่อวานเนี่ยแถลงกันหลายคนแต่ว่าผมสรุปออกมานะฮะเรื่องนี้เนี่ยฮะที่ไปจับกลุ่มขบวนการเนี่ยเริ่มจากอย.ครับ เข้าไปตรวจสอบพบความผิดปกติของการสั่งซื้อยาในกลุ่มนี้เพราะว่ายาในกลุ่มนี้เนี่ย โรงพยาบาลหรือคลินิกต่างๆเวลาซื้อต้องซื้อกับอย.
อืม
เพราะเป็นยาควบคุม
ค่ะ
เหมือนกับยาเสพติด
อืมยาควบคุมพิเศษค่ะค่ะ
นะฮะ ใช่นะฮะ จะเป็นบริษัทยานำเข้ามาขายยา
อืม
มีเซลล์เดินยาอะไรแบบนั้นไม่มี
ไม่ได้ค่ะ อืม
ซื้อจากอย.เท่านั้นนะฮะแต่อย.เขาไปเจอความผิดปกติตั้งแต่ปีหกห้าจนถึงปีหกแปด คือจำนวนคลินิกที่สั่งซื้อยากลุ่มเนี้ยกับทางอย.เอ้ยทำไมมันเยอะขึ้นอ่ะ ปีหกห้ามีห้าคลินิก ปีหกแปดกลายเป็นสิบสองคลินิกคือมันเป็นยาทางจิตเวช
ค่ะ
ส่วนใหญ่ คนที่สั่งซื้อไปคลินิกที่สั่งซื้อไปก็ต้องเป็นคลินิกที่รักษาด้านจิตเวชนึกออกไหม
ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่คลินิกทั่วไปแต่ถามว่าขายได้ไหมขายได้
อืม อืม
ขายขายอย.จะขายให้กับคลินิกทั่วๆไปได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าจำนวนคลินิกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ ทีนี้ก็เลยเจอพิรุธว่าสิบสองคลินิกในปีหกแปดที่มันกระโดดขึ้นมาเนี่ยนะฮะเวลาสั่งซื้อเนี่ย จ่ายเงินเนี่ยมันต้องเป็นชื่อของนิติบุคคลบ้างล่ะ หรือจะเป็นชื่อของเจ้าของคลินิกบ้างล่ะ
อืม
ในการจ่ายเงินให้กับอย.แต่ฮะ สิบสองคลินิกเนี่ยกลายเป็นชื่อหมอแอร์จ่ายคนเดียวเลย
อืม
เอาทีนี้เฮ้ยเป็นเครือข่ายหรือเปล่าตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเครือข่ายหรือเปล่านะฮะท่านผู้ชมฮะและตอนส่งยาเนี่ยอย.เขาก็จัดส่งยาทางไปรษณีย์ไปให้กับทั้งสิบสองคลินิกนะครับท่านผู้ชมแต่สุดท้ายวันที่ไปจับกุม
ค่ะ ค่ะ
ไปค้นที่แฟลตตำรวจย่านอารีเนี่ยนะฮะท่านผู้ชม ของที่ส่งไปทั้ง สิบสอง คลินิกมันมารวมกันอยู่ในห้องแฟลตตำรวจที่หมอแอร์เขาเป็นเจ้าของชื่อ
ค่ะ อืม
เอออันนี้หลักฐานมันชัดเจนนะครับท่านผู้ชมทีนี้มันมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าตกใจอันนี้เราน่าจะเห็นข่าวกันไปแล้วล่ะก่อนที่จะแถลงข่าวเพราะว่าก็มีความคืบหน้าออกมานะครับ ดูในรายละเอียดของแต่ละคลินิกกันหน่อยคือการใช้ยาจิตเวชของแต่ละคลินิกที่เขาสั่งซื้อกันเข้ามา สิบสอง คลินิกในปี หกแปด นี้เนี่ยนะฮะเอ๊ะทำไมคนไข้มันเยอะจังเลย
อืม
คนไข้อะไรทำไมใช้ยาจิตเวชเยอะกว่าโรงพยาบาลซะอีก
ค่ะ
มันจะเป็นไปได้เหรอคุณน้ำผึ้ง
อืม
นะฮะทีนี้อย.ก็เลยไปดูรายละเอียดฮะเพราะว่าเวลาคลินิกเขาซื้อยาจากอย.เนี่ยเขาต้องบอกนะไม่ใช่ว่าซื้อจำนวนเท่านี้แล้วก็อย.จัดส่งเลยไม่ได้
ค่ะ
ต้องระบุไปว่ามีคนไข้เท่าไหร่
อืม ใช่ค่ะ
คนไข้คนไหนที่ต้องใช้ยาเออต้องใช้ยาจำนวนเท่าไหร่ต้องดูรายละเอียดนะฮะอย.พอเขาพบสิ่งผิดปกติตั้งแต่จำนวนซื้อ
ต้องรับยาใช่ค่ะ
แล้วก็จำนวนคนโอนจ่ายเงินแล้วเนี่ยเขาก็เลยตรวจสอบต่อว่าแล้วคนที่บอกว่า
อืม
ต้องการใช้ยาที่มันเยอะผิดปกติเยอะกว่าโรงพยาบาลด้วยเนี่ย
ค่ะ
เอารายชื่อไปตรวจสอบกับกรมการปกครอง ปรากฏว่าสองปีหลังท่านผู้ชมฮะรายชื่อคนไข้จากสิบสองคลินิก สามร้อยเจ็ดสิบคน เป็นคนที่เสียชีวิตไปแล้วครับแต่เอาชื่อ
อืม มาสวม
มาเป็นคนไข้รับยา
อืม ค่ะ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะคือความคืบหน้าของคดีแล้วก็นำไปสู่การจับกุมนะฮะ คดีนี้ผู้ต้องหาถูกจับได้แล้วเจ็ดคน หนึ่งในเจ็ดคือหมอแอร์นอกนั้นก็คือลูกน้องและผู้ร่วมขบวนการกับหมอแอร์นะฮะมีตั้งแต่คนที่เฝ้าของที่แฟลตตำรวจนะฮะรวมไปถึงคนที่มารับยาจากแฟลตเอาไปกระจายตามจุดต่างๆทั้งในกรุงเทพรวมถึงตามรายงานบอกว่ามีปริมณฑลก็คือที่นครปฐมด้วย
อืม อือฮึ ใช่แล้ว เพราะว่าเขาบอกว่า สาม ปีที่ผ่านมา
อืม
น่าจะเบิกยาหรือว่าขอให้ทาง อย. ค่ะ สั่งซื้อยาจากทาง อย. ประมาณ สิบห้า ล้านเม็ด
ใช่เยอะมาก
เออ มันเยอะมากค่ะ แค่ สาม ปีเท่านั้นเองนะคะ
ครับ
แล้วยาพวกเนี้ยกระจายไปถึงไหน ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้อืมมีการเบิก
ใช่นะฮะ ทีนี้การขยายผลเพิ่มเติมครับท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ก็มีความคืบหน้าที่สำคัญนะครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยที่นำโดยกองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหนึ่งนะฮะเขาร่วมกับอย.และกระทรวงสาธารณสุขขยายผลฮะตรวจสอบคลินิก
มาตลอด
สิบเอ็ด จุดเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็มีทั้งคลินิกเสริมความงามเฮ้ยคลินิกเสริมความงาม
ค่ะ อืม ก็ใช้ชื่อสวมเออ
ต้องใช้ด้วยเหรอ ต้องใช้ด้วยเหรอ
ใช้ ใช้คลินิกน่าจะเป็นแบบสถานประกอบการเพื่อเพื่อเพื่อต้องการจะสั่งซื้อยา
เออ ถูก
ส่วนหนึ่ง สตั้งขึ้นมา
ยังมีคลินิกกายภาพบำบัดนวดเพื่อสุขภาพด้วยนะนี่เป็นคลินิกที่สั่งซื้อยาจิตเวชนะท่านผู้ชม
โอ้โฮ ค่ะ
นะมีทั้งถนนลาดพร้าวพญาไทนวมินทร์พหลโยธินเจริญนครอิสรภาพนะฮะไปเก็บข้อมูล โอ พี ดี คนไข้และสต็อกยารวมถึงบัญชีการเบิกจ่ายยาควบคุมของอย.
ว่ามีความผิดปกติอย่างไรนะครับซึ่งหากการรวบรวมพยานหลักฐานและการสอบสวนดังกล่าวพบว่าแพทย์ประจำคลินิกคนไหนที่เกี่ยวข้องกับขบวนการฉ้อโกง
ค่ะ
ลอบซื้อยาจากอย.เนี่ยก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย และเดี๋ยวฮะท่านผู้ชมจะร้องเรียนไปยังแพทยสภาเพื่อเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพต่อไปด้วย เบื้องต้นทั้ง สิบเอ็ด คลินิกดังกล่าวเนี่ยมีเจ้าของอยู่หลายคนนะครับเพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมว่ามีหมอหรือพยาบาลคนไหนที่มีส่วนร่วมทำผิดร่วมกับหมอแอร์ด้วยนะครับ
อืม อ่าแพทยสภาทำงานต่ออีกแล้วนะคะ
เออเฮ้ย
อ่า วันนี้ก็มีงานหนักนะคะ
ถูกต้องนะฮะ
ที่จะต้องมีการประชุมกันด้วยเรื่องของคุณทักษิณ
ใช่ ทีนี้การควบคุมตัวหมอแอร์นะครับท่านผู้ชมฮะเมื่อวานเนี่ยพนักงานสอบสวนนำตัวหมอแอร์ขึ้นรถคุมขังครับไปขออำนาจศาลฝากขังเพิ่มนะฮะในผลัดแรกรวม สิบสอง วันจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนท้ายคำร้องเนี่ยก็คัดค้านการประกันตัวเพราะว่าอัตราโทษเนี่ยสูงนะครับเกรงว่าจะหลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน และผู้ต้องหายังเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ โดยระหว่างการควบคุมตัวครับเจ้าตัวเนี่ยนะฮะพยายามที่จะแอบอยู่หลังเจ้าหน้าที่ตลอดเลย นักข่าวก็พยายามยิงคำถามใหญ่เลยนะฮะว่าสาเหตุทำจากอะไรทำไมถึงต้องทำแบบนี้นะฮะหมอแอร์ไม่ตอบเลยนะครับ ผู้ต้องหาอีกหกคนที่จะนำตัวไปฝากขังรายงานก็บอกว่าเดี๋ยวตำรวจจะเอาตัวไปฝากขังในวันนี้ไปขอศาลนะครับแต่เมื่อวานพาหมอแอร์ไปคนเดียวนะครับมีรายงานด้วยว่าระหว่างที่หมอแอร์ถูกสอบปากคำและถูกคุมขังครับมีอาการเครียดกังวลอย่างชัดเจนเลย และตลอดทั้งคืนนอนไม่หลับนะฮะเจ้าหน้าที่ห้องควบคุมเนี่ยได้ขอกำลังจากหน่วยสยบภัยรี ซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของตำรวจปราบปรามยาเสพติดนี่แหละนะฮะที่เป็นตำรวจหญิงสองนายมาเฝ้าดูแลหมอแอร์อย่างใกล้ชิดภายในห้องขังด้วยนะครับท่านผู้ชม เรื่องของการสอบวินัยร้ายแรงครับท่านผู้ชมฮะโฆษกโรงพยาบาลตำรวจพลตำรวจตรีหญิงศิริกุลศรีสง่าท่านนี้นะฮะ คือท่านก็บอกว่าทางนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจพลตำรวจโททวีสินเวชวิธานเนี่ยท่านพิจารณาข้อมูลจากการสืบสวนและพฤติการทางคดีพบว่า หมอแอร์หรือว่าข้าราชการตำรวจรายเนี้ยดำรงตำแหน่งนายแพทย์สบห้ามีหน้าที่ตามกฎหมายและมีความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดและวัตถุออกฤทธิ์ประเภทต่างๆแต่กลับเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำผิดด้วยตนเอง จึงอาศัยอำนาจตามพรบตำรวจนะฮะ มาตรา หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรง และอาศัยอำนาจตามมาตรา หนึ่งร้อยห้า มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะฮะประกอบกฎกตรว่าด้วยการสั่งพักราชการมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนระหว่างที่ดำเนินการสอบสวนขอย้ำครับว่าหน่วยงานให้ความสำคัญกับจริยธรรมและความประพฤติของข้าราชการตำรวจพร้อมดำเนินการตามระเบียบอย่างเคร่งครัดเพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อสังคมครับ